สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราก็มาพูดถึงประเด็นข่าวของข่าวหนึ่งที่ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะ ในตอนแรกเนี่ยผมก็เห็นนะว่ามีช่องข่าวหนึ่งเนี่ยได้ลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับ แต่ไอช่องข่าวนั้นนะฮะมันบอกว่าไอเนี่ยมันเป็นคนไทยเว้ย <laughs> ตอนนั้นเว้ยแม่งกับคนกดหัวใจอ่ะใน TikTok อ่ะเป็นแสนคนน่ะ มึงชื่นชมอะไรกันขนาดนั้นวะ <laughs> ตอนนั้นคนไทยไอ้พวกที่แบบหมั่นไส้ประเทศตัวเองหรือยังไงก็ไม่รู้นะต่างก็พากันมาดูถูกประเทศไทยตัวเองด่าคนไทยตัวเองด่าพวกอีสาม <laughs> พูดเองทำไมกูรู้สึกเจ็บเอง <laughs> นะด่าพวกอีสานว่าเอ้ยเนี่ยแม่งต้องเป็นคนอีสานแน่ๆทำสันดานอะไรประมาณนี้นะโอ้โดนไปด้วย <laughs> ยังไม่มีใครรู้ความจริงแม่งลงข่าวแค่ประมาณนั้นนะ แม่งด่าเหมารวมไปหมดเลย โดนไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆว่าเอ้ยข่าวมันสั้นไปหรือเปล่ามันไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเลยนะ ก็รู้แค่ว่ามันไปอะไรนะไปข่มขืนพวกผู้เยาว์ป่ะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ ทำอะไรไม่ดีในประเทศอเมริกานั่นแหละ ก็สันดานเหี้ยนะคนแบบนี้ ในตอนนั้นเนี่ยผมเองก็ไม่รู้ว่าจะแก้ต่างให้กับคนไทยยังไงดีนะเพราะข่าวมันก็ลงไว้แบบนั้นเนาะก็ <laughs> ไม่รู้ความจริงนะฮะก็ไม่ได้ร่วมวงก็ได้แต่อ่านคอมเมนต์ไปเท่านั้นนะฮะ ก็รู้สึกปวดหัวกับไอ้คนแบบนี้ที่เฮ้ยมึงมาทำลายชื่อเสียงประเทศตัวเองทำไมเนี่ยทำไมถึงไปทำแบบนั้นในต่างแดนเนี่ย เฮ้ย โดยไม่รู้เลยว่าไอ้ช่องข่าวนั้นนะแม่งลงข่าวมั่วครับคือแม่งอยากได้ยอด engage นะฮะ <laughs> คือแบบเนี่ยสร้างกระแสแบบเนี้ยว่าคนไทยไปทำต่างแดนแม่ง คนชอบอะไรประมาณนี้ด่ากันเองเนี่ยชอบกันเหลือเกินนะ <laughs> จากนั้นก็ ช่องข่าวต่างๆก็เริ่มให้ข้อมูลกันแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยไอเนี่ยมันเป็นคนเขมรอพยพ คืออพยพหนีตายจากเขมรแดงแล้วย้ายไปอยู่อเมริกากับครอบครัวซึ่งเป็นคนเขมรทั้งหมด พอโตขึ้นแล้วเนี่ยก็เริ่มทำตัวไม่ดีนะฮะได้ก่ออาชญากรรมในรูปแบบต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการข่มขืนขโมยเล็กขโมยน้อยอะไรประมาณนี้ไป แต่ด้วยมาตรการใหม่ของผู้ใหญ่ทรัมป์นะครับผมตำรวจอเมริกาก็เลยเข้มงวดกับ พวกอพยพต่างๆนานาที่เข้ามาแบบผิดกฎหมาย ก็มีการจับกุมอย่างหนักนะครับในประเทศอเมริกาตอนนี้นะครับแล้วก็ได้จับตัวไอ้ตัวนี้ได้สำเร็จนะครับผม จากนั้นก็มีสำนักข่าวหลายๆช่องที่ให้ข้อมูลแบบแตกต่างกัน <laughs> อีกช่องหนึ่งก็ว่าอย่างหนึ่งอีกช่องหนึ่งก็ว่าอย่างหนึ่งนะฮะก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงเท็จอย่างไรแต่ที่รู้ๆกันแล้วนะครับและยืนยันกันแล้วว่าไอเนี่ยไม่ใช่คนไทยแน่นอนนะฮะเพราะว่าไม่เคยมีชื่อไอเนี่ยในทะเบียนราษฎร์ของประเทศไทยเรารู้แค่ว่ามันเกิดในค่ายผู้อพยพ ตอนเขมรแดงอะครับผมนะ รู้แค่นั้น แล้วบางช่องก็พูดไปนู่นไปนี่โอ้ไม่รู้อันไหนกันแน่นะใครรู้ข้อมูลลึกๆเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผมเอาล่ะครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดีกว่านะครับหลังจากพวกเขารู้ข่าวแล้วเนี่ย จะคิดเห็นกันยังไงบ้างไปลองฟังกันเลยนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันครับผม ทำไมไทยเนี่ยถึงชอบให้คนต่างด้าวที่เกิดในไทยได้สัญชาติขนาดนี้ทั้งที่พวกเขาบอกว่าเป็นคนไทยแต่สุดท้ายก็สร้างปัญหาให้ไทยแถมพวกเขายังไม่รักประเทศไทยอีกด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับเป็นคอมเมนต์ของพวกเขมรครับผม คนไทยเนี่ยพยายามไม่ยอมรับคนไทยของตัวเอง มันคือเรื่องที่น่าขำที่สุดเลย คนไทยห้องมึงอะสิดูยังไงยังไงก็หน้าตาเชิงเขมรแม้กูไม่รู้หรอกว่าคนไทยหน้าตาหลักเป็นไง คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับ โยนความผิดให้ไทยอีกแล้วสันดานละแวก คอมเมนต์ถัดมากันครับกระจายข่าวนี้ให้ทั่วเอาลงทุกช่องทางโซเชียลให้ชาวโลกรู้ว่าคนกัมพูชาคนนี้พูดพาดพิงประเทศไทยอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ถัดมากันครับผมเป็นคนกัมพูชาแต่ด้านบอกว่าเป็นคนไทยแผนการของเขาใช้ได้ คอมเมนต์ถัดมากันครับเกิดในค่ายผู้ลี้ภัยที่ไทยโตที่อเมริกาแต่ดันก่อเรื่องจนโดนส่งตัวกลับ แบบนี้มีเป็นร้อยคน พอกลับถึงกัมพูชาแทบไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับที่นี่ พูดภาษาเขมรไม่ได้จับกลุ่มกันเองแล้วก็คุยกันเป็นภาษาอังกฤษซะงั้น คอมเมนต์ถัดไปกันครับผมถ้าเป็นแบบนั้นจริงสถานทูตไทยควรส่งจดหมายถึงสถานทูตกัมพูชา เพื่อเตือนให้ประชาชนของพวกเขาอย่าแอบอ้างว่าเป็นคนไทยเพราะทำให้ประเทศไทยเสียชื่อเสียงอย่างหนัก ควรมีการตักเตือนกันบ้าง ส่งไปมันก็ไม่สนใจหรอกไอ้พวกละแวกเนี่ยมันสนใจแต่ตัวเอง คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ความจริงคือเขาบอกว่าเกิดที่ไทยแต่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไทยเลยและก็ไม่ใช่คนไทยเพราะเป็นชาวกัมพูชาที่เกิดในค่ายผู้อพยพ หลังจากนั้นพ่อแม่ก็พาไปที่อเมริกา คอมเมนต์ถัดมากันครับผม สันดานเขมรออกไปไหนก็ไม่กล้าบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนกัมพูชา อายกลัวโดนดูถูกเลยเลือกอ้างว่าเป็นคนไทย ถ้าจะโดนส่งตัวกลับก็ส่งกลับกัมพูชาเลยอย่ามาเกี่ยวกับไทยแค่คนอพยพมาอยู่เท่านั้นเอง คอมเมนต์ถัดมากันครับ สมัยที่ฉันอยู่อเมริกาคนกัมพูชาเนี่ยชอบบอกว่าเป็นคนไทยไม่รู้ทำไม คอมเมนต์ถัดมากันนะครับ ลองฟังกันดูครับ ไม่ยอมรับชาติกำเนิดตัวเองว่าเป็นกัมพูชา คงจะอายมากเลยล่ะนะ คอมเมนต์ถัดมากันครับ อยากเป็นคนไทยแต่หน้าตาก่อไม่ให้ แถมสันดานยังโคตรเลว ไอ้เขมร คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับผม ประเด็นนี้ไทยกับอเมริกาเหมือนกันเลย เป็นที่พึ่งของเพื่อนบ้าน ต้องทั้งแบกทั้งอุ้มกันไป <laughs> ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ขนาดที่ชื่อชาติตัวเองยังไม่กล้าพูดถึงเลย ต้องรักขนาดไหนถึงจะภูมิใจว่าเป็นคนไทย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ เขาบอกว่าเขาเกิดในประเทศไทย แต่ไม่ได้บอกว่าเขาคือคนไทย เหมือนกับคนจีนที่มาจากจีนและอยู่ในประเทศไทย งั้นฉันแค่สงสัยว่าคุณจะเรียกพวกเขาว่าเป็นคนจีนหรือคนไทย แต่อันนี่มันอยู่อเมริกา มันเป็นคนอเมริกาหรือกัน <laughs> คอมเมนต์ถัดมากันครับผม เราต้องทบทวนเรื่องการอุ้มลูกมาคลอดเพื่อเอาสัญชาติหน่อยดีไหม ถ้าแก้ได้ก็ต้องแก้ รวมถึงสิทธิการรักษาต่างๆที่กินเงินรัฐมาโดยไม่สมควร เบียดเบียนคนไทยที่จ่ายภาษี คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับผม เขาไม่กล้ายอมรับว่าเขาคือคนกัมพูชาที่เกิดในค่ายผู้ลี้ภัยในประเทศไทย ก่อนที่จะย้ายไปยังประเทศที่ 3 อย่างสหรัฐอเมริกา คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม อะไรจะอยากเป็นคนไทยขนาดนั้น เฮ้ย ขอคนดีๆ มีคุณภาพหน่อยได้ไหม อะไรแย่ๆ ก็โยนมาที่ประเทศไทยหมดเลย คอมเมนต์ถัดมากันครับผม คอมเมนต์นี้น่าจะเป็นชาวเขมรนะครับ ข้อเท็จจริงคือ 100% เขาเป็นคนไทย ครั้งสุดท้ายที่ไต้หวันมีเกย์คนหนึ่งทำเรื่องวุ่นวายในร้านหรู แต่ข่าวไทยพยายามจะบอกว่าเป็นคนกัมพูชา เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับไทย จะให้ฉันเชื่อข่าวไทยได้ยังไง ในเมื่อมันไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาพูดเรื่องราวที่โยงไปถึงกัมพูชา แล้วสุดท้ายเนี่ย อีกระเทยคนนั้นนี่เขาเป็นคนไทยหรือคนชาติไหนกันแน่ ใครรู้ใครมีข้อมูลคอมเมนต์กันเข้ามาครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน คอมเมนต์ถัดมากันครับ ละแวกนั้นก็เหมือนหอกข้างแค ดีร้ายอาจจะตลบหลังเราได้ทุกเมื่อ เผลอไม่ได้ คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับผม มันหวังให้อเมริกาส่งกลับมาไทย แล้วก็จะได้มาหากินในประเทศไทยต่อ คอมเมนต์ถัดไปกันครับ ผมไม่เคยเชื่อคำพูดที่ว่าทุกประเทศมีทั้งคนดีและคนไม่ดี บางประเทศก็ไม่มีคนดีเลยก็มี คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับผมที่เข้ามาปั่นครับ คนไทย 1,000,000% เพราะสำเนียงคนไทยชัดเจนเลย จากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ ทำไมคนกัมพูชาไม่กล้าบอกใครๆว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนกัมพูชา อายบ้านเกิดกันเหรอ ผมก็ได้ฟังไอ้นั่นมันพูดอยู่นะ สำเนียงยังไงนี่ก็สำเนียงนิวยอร์กเลยฟังยังไงยังไงก็ไม่ใช่สำเนียงไทย คอมเมนต์ถัดมากันครับมีคนอ้างว่าเป็นคนไทยหลายครั้งหลายคราสร้างปัญหาให้กับประเทศแต่รัฐบาลไทยเงียบกริบ คอมเมนต์ถัดไป รัฐบาลไทยควรเร่งรีบได้แล้วต้องรีบแจกบัตรประชาชนให้เขาเขาอยากเป็นคนไทยด่วนๆเลย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่า พ่อแม่ของเขาเนี่ยคือคนกัมพูชาแต่รับการยืนยันจากสถานทูตไทยว่าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเขาเป็นคนไทยแต่เขาคือคนกัมพูชา คอมเมนต์ถัดมากันครับช่วงนี้ไทยเนี่ยเจอแต่เรื่องซวยๆ จีนลวงจีนกันเองก็โทษไทยพม่าก็โทษไทย ก็ธรรมดาละครับพวกเผด็จการไม่เคยคิดจะโทษตัวเองฮะคนอื่นผิดตลอด คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับ และแบบนี้เนี่ยรัฐบาลไทยจะว่ายังไงถ้ามันเป็นแบบนี้อีกหน่อยนักท่องเที่ยวอาจจะน้อยลงเพราะกระแสที่ถูกปั่นอยู่ในประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมากันครับเกือบทุกครั้งที่เพื่อนบ้านมีปัญหาในต่างแดน พอถามว่าคุณมาจากไหนพวกเขามักจะบอกว่าไทยแลนด์ แล้วพวกเขาก็ชอบโยนความผิดมาให้คนไทยทั้งๆที่ไม่ใช่เลย ไอ้มุกแบบนี้เนี่ยทำให้ผมคิดถึงผู้ใหญ่โน้ตอุดมเนาะเฮ้ยแต่ของไทยเนี่ยมันทำเรื่องเล็กๆน้อยๆผิดพลาดเราก็เลยอ้างว่าเป็นคนชาติอื่นถ้าเป็นเรื่องใหญ่เราก็ต้องบอกความจริงอะเนาะ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ไม่อยากมีเพื่อนบ้านแบบกัมพูชาสันดานไม่ดีเหลือเกิน ล่วงละเมิดเด็กแล้วกลับมาอ้างว่าเป็นคนไทยเพื่อนบ้านที่สารเลว ไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่ต้องไปตื่นเต้นให้มากความจริงก็คือความจริงเดี๋ยวก็ปรากฏออกมาเองตอนนี้การตรวจสอบไม่ยากเลยเดี๋ยวก็ได้ รับบทลงโทษ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปฟังกันเลยครับ ตัวซวยทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรเวียดนามฟิลิปปินส์ในอเมริกาพอถูกถามว่ามาจากไหนมักจะตอบว่าไทยแลนด์เพื่ออำพรางประเทศตัวเองและป้ายสีให้ประเทศไทย ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้เรียกได้ว่า <laughs> เข้ามาทำไทยด่าทอไอ้เขมรไอ้ห่ามึงทำอะไรลงไปเนี่ย <laughs> พวกกูเสียหายไม่มากก็น้อยเนี่ย แม่ง <laughs> ไม่ยอมบอกตัวเองนะมาแบบมาจากกัมพูชาเอ้ยใช่อยู่ว่ามึงมาจากประเทศไทยเพราะว่ามึงอพยพอ่ะเอ้ยแต่บ้านมึงพ่อแม่มึงเนี่ยเป็นกัมพูชามึงก็บอกกัมพูชาไปสิมาไทยทำไมอ่ะ เดี๋ยวคนอื่นเข้าใจผิดหามึงเห็นไหมคนไทยแม่งด่ากันเองเละเลยโดยเฉพาะ ไอ้พวกอีสามพวกกูเนี่ยแหละ <laughs> กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกูโดนล้อแล้วไอ้สัตว์โดนด่าโดนล้อกูผิดไปหมดอ่ะไอ้ห่า เฮ้ยนะ มีเพื่อนบ้านที่แสนดีแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกอุ่นใจนะ <laughs> เพื่อนบ้านที่แสนกี <laughs> โอ้โหดูมันทำนะ ไอ้ที่จริงอ่ะมันก็เคยมีข่าวก่อนหน้านี้สมัยก่อนๆหน้านี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีมีแต่แค่กัมพูชา สมัยก่อนก็มีพวกเวียดนามเนี่ยแม่งชอบอ้างไทย แบบทำผิดอะไรแล้วเนี่ยอ้างไทย <laughs> แม่งกลัวประเทศตัวเองเสียหน้านะแม่งเลยอ้างประเทศไทยนะ <laughs> มันไส้แม่งอะ กันนะเพื่อนบ้านที่แสนกี <laughs> โอเคครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์เหล่านี้หรือคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนั้นคอมเมนต์กันเข้ามาครับผม คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้แล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ